ห้าเพจดัง ร่วมผนึกกำลัง เปิดเคล็ดลับการเทรด สร้างคุณภาพนักลงทุน สอน Mindset วางแผนเทรด จนเทรดเป็น กับเครื่องมือสุดล้ำ Financier Hero
อยู่ไหนก็เทรดได้
หาหุ้นงบดี
จับจังหวะซื้อขาย
รู้จุดกลับตัว
วางแผนเทรดเป็น
ซื้อให้ถูก
ขายให้แพง
สร้างโอกาสทำกำไร
ทั้งหมดนี้คือฟรีเพียงแค่เป็นลูกค้า Finansia รีบสมัครกันนะครับ
มารวมพลัง
ไปกับพวกเรา
Finansia Hero
เทรดสร้างเซียน
และยังมีพวกผมด้วยนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการคุยคุ้ยหุ้นนะคะ ประจำวันจันทร์ที่ ยี่สิบแปด กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม วันนี้อยู่กับคุณสุนันท์ศรีจันทราและดิฉันนฤดีฤดีสวัสดิ์ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ พบกันต้อนรับสัปดาห์ใหม่ พร้อมกับข่าวใหม่ๆ
ค่ะ
นั่นก็คือเป็นข่าวบวกๆเล็กๆนะฮะ
ค่ะ
ดัชนีอุตสาหกรรมดาวโจนส์เมื่อวันศุกร์นะบวกไป สามร้อยห้าสิบแปด จุดล่าสุดเนี่ยฟิวเจอร์ดาวโจนส์บวกต่ออีกร้อยกว่าจุดครับ
ค่ะ
และเพื่อนบ้านย่านเอเชีย วันนี้ส่วนใหญ่ก็เขียว แม้ว่าจะเขียวไม่มากก็ตาม ก็เป็นการตอบรับดาวโจนส์เหมือนกัน คำถามของเราคือ วันนี้จะไปยังไง ก็มีโอกาสที่จะดีดตัวกลับนะเพราะก็ลงมาม้วนเดียว
ค่ะ
จนเหลือเท่าไหร่นะ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบสี่จุด
สี่สิบสี่จุดค่ะ
นะยังกลับไปยืนเหนือ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ห้าสิบ จุดไม่ได้
ค่ะ
วันนี้ก็ตั้งความหวังนะ แหมใกล้ๆนับย้อนหลังจากนี้ไปแล้ว สามวันทำการนะครับ ปิดฉากงวดเก้าเดือนแรก
ค่ะ
จะเข้าสู่โค้งสุดท้ายจริงๆ แต่โค้งสุดท้าย ก็มีคำเตือนนะฮะ ว่าดัชนีอาจจะปรับฐานลง และปลายปีนี้มองกันแค่ หนึ่งพัน ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย จุด
ค่ะ
ดังนั้น ก็ต้องดูนะฮะวันนี้ถ้าหุ้นขึ้นไป มีโอกาส เป็นโอกาส สำหรับการขายหรือการซื้อ นี่เป็นโจทย์ที่ ถามเพื่อนนักลงทุนนะครับ
ค่ะ
เอาเราไปดูข่าวจากที่นี่กัน
ค่ะในใน
การประเมินแนวโน้มโค้งสุดท้าย
ใช่ ในช่วงไตรมาสที่สี่ เพราะว่าอีก สองสาม วันทำการนี้เราก็จะสิ้นสุดไตรมาสที่สอง และเข้า อ่า ไตรมาสที่สาม และเข้าสู่ไตรมาสที่สี่ ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ ก็บรรดาโบรกเกอร์เองก็เริ่มประเมินแล้วนะคะ ว่าทิศทางในไตรมาสสุดท้ายนั้นจะไปอย่างไรกันต่อนะคะ บริษัทหลักทรัพย์โนมุระพัฒนสินค่ะ คุณกรภัทรวรเชษฐ์ผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยและบริการการลงทุนนะคะประเมินว่าดัชนีหุ้นไทยในช่วงไตรมาสที่สี่นั้นค่อนข้างจะผันผวนค่ะ โดยประเมินกรอบแนวรับที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ ถึง หนึ่งพันสองร้อย จุด แนวต้านที่ระดับ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบ จุด ซึ่งในช่วงต้นไตรมาสก็คือเดือนตุลาคมเนี่ยนะคะ ตลาดอาจจะมีการปรับฐานลงไปทดสอบแนวรับ เนื่องจากมีปัจจัยเสี่ยงก็คือเรื่องของการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐที่จะมีขึ้นในวันที่ สาม พฤศจิกายนนี้ค่ะและความไม่แน่นอนของนโยบายการค้าของสหรัฐ ซึ่งโดนัลด์ทรัมป์เองก็ใช้ประเด็นนี้มาเป็นนโยบายในการหาเสียงนะคะ ส่วนกรณีตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยกลับมาใช้เกณฑ์ short sell ปกติในวันที่ หนึ่ง ตุลาคม อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยค่ะ โดยทางคุณกรภัทรประเมินนะคะว่าหลังจากที่ทราบผลการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐแล้ว ปัจจัยที่จะมีผลต่อทิศทางตลาดหุ้นไทยในช่วงเดือนพฤศจิกายนแล้วก็ธันวาคม จะเป็นเรื่องของกลับมาเรื่องของการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า และความคืบหน้าวัคซีน ซึ่งตรงนี้จะส่งผลต่อจิตวิทยาด้านการลงทุน ส่วนเรื่องของฟันโฟลค่ะ หรือว่าเม็ดเงินของนักลงทุนต่างชาตินั้น ขณะนี้ยังไม่เห็นสัญญาณบวกที่จะกลับเข้ามาลงทุนในตลาดหุ้นไทยนะคะ เพราะฉะนั้นต้องรอหลังการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐว่าเราจะได้ใครมา แล้วก็นโยบายของทางเศรษฐกิจจะเป็นอย่างไรนะคะ ซึ่งก็ทำให้นักลงทุนทั่วโลกเนี่ยมีการปรับพอร์ตการลงทุน ตลาดหุ้นเอเชียเองก็มีโอกาสได้ผลบวก และตลาดหุ้นไทยจะได้รับอานิสงส์หรือไม่นั้น ขึ้นอยู่กับว่าการฟื้นตัวของเศรษฐกิจนั้นจะดีแค่ไหนนะคะ แล้วก็แนวโน้มผลการดำเนินงานของบริษัทจดทะเบียนด้วยค่ะ ส่วนทางด้านของบริษัทหลักทรัพย์ทิสโก้นะคะ คุณอภิชาติผู้บรรเจิดกุลค่ะ ผู้อำนวยการสายอาวุโสอาวุโสสายงานวิเคราะห์เชิงกลยุทธ์นะคะ ก็มองว่าในช่วงไตรมาสสี่ตลาดหุ้นไทยดัชนีน่าจะปรับตัวผันผวนในขาลงค่ะ เนื่องจากเชื่อว่าภาวะตลาดยังถูกปกคลุมด้วยความไม่แน่นอนทั้งจากปัจจัยภายในก็ปัจจัยภายนอก ส่งผลให้ฝ่ายวิจัยอยู่ระหว่างการปรับลดประมาณการเป้าหมายดัชนีสิ้นปีนี้ลงนะคะ จากเดิมที่เขาประเมินไว้ หนึ่งพันสี่ร้อย จุดค่ะ โดยประเมินว่าดัชนีหุ้นไทยในช่วงครึ่งแรกของไตรมาสสี่ปีนี้จะเคลื่อนไหวในลักษณะของการแกว่งตัวลง เนื่องจากมีแรงกดดันจากปัจจัยภายนอกก็คือการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐ ซึ่งยังไม่แน่ชัดนะคะว่าใครจะได้รับเลือกขึ้นมาเป็นผู้นำคนใหม่ สถานการณ์การแพร่ระบาดรอบสองของโควิด สิบเก้า ในหลายประเทศ และความล่าช้าของมาตรการในการกระตุ้นเศรษฐกิจสหรัฐรอบใหม่ ซึ่งอาจทำให้เริ่มเห็นตัวเลขเศรษฐกิจที่เริ่มแผ่วลง และกระตุ้นแรงขายในช่วง หนึ่งถึงสอง เดือนข้างหน้านี้ ขณะที่ปัจจัยภายในประเทศก็คือของบ้านเราก็ยังเป็นเรื่องของการเมืองอยู่นะคะ ที่ร้อนแรงเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ล่าสุดก็จะมีการจัดชุมนุมใหญ่อีกครั้งในเดือนตุลาคมนี้ รวมถึงแนวโน้มการต่อพรกฉุกเฉินออกไปอีกค่ะ ส่วนช่วงครึ่งปีหลังของไตรมาสดังกล่าวก็คือไตรมาสสี่นะคะ คาดว่าดัชนีจะค่อยๆฟื้นตัวดีขึ้น เนื่องจากเห็นความชัดเจนในการเลือกตั้งสหรัฐ การโยกเม็ดเงินจากตลาดเงินอาทิตลาดตราสารหนี้และเงินฝากเข้ามาในตลาดหุ้นเพิ่มมากขึ้น ภาวะดอกเบี้ยที่ยังอยู่ในระดับต่ำนะคะ ประกอบกับคาดว่าจะมีความคืบหน้าในเรื่องของการพัฒนาวัคซีนออกมา และทิศทางฐานกำไรของบริษัทจดทะเบียนค่ะ ที่จะพลิกกลับมาดีขึ้นตั้งแต่ช่วงไตรมาสแรกของปี สองพันห้า ร้อยหกสิบสี่ ซึ่งก็จะหนุนให้ความเชื่อมั่นของนักลงทุนนั้นพลิกกลับมาเป็นบวก เพราะตลาดหุ้นมักสะท้อนปัจจัยล่วงหน้าไปก่อนแล้วนะคะ โดยฝ่ายวิจัยอยู่ระหว่างการปรับลดประมาณการเป้าหมายดัชนีสิ้นปีน่าจะอยู่ที่ระดับประมาณ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ถึง หนึ่งพันสามร้อย จุด จากเดิมที่คาดไว้ หนึ่งพันสี่ร้อย จุดนะคะ โดยเป้าหมายดัชนีนั้นต่ำสุดคาดว่าอาจจะอยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันสองร้อย จุดค่ะ
ครับ
ก็จะอยู่ประมาณนี้ค่ะ
ก่อนหน้านี้ก็นี่หลังโควิดนะ
ค่ะ
หลังโควิดก็ประเมินกันเท่าไหร่นะ หนึ่งพันห้าร้อย หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ
หกร้อย ค่ะ
แล้วก็ปรับลดมา หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ
ค่ะ
นี่ล่าสุดนะครับ เพราะว่าเหลืออีกมันก็มองไม่ยากแล้วนะเพราะว่ามันใกล้กระชั้นเข้ามาแล้วเหลือประมาณสามเดือนเนี่ย
ค่ะ สาม เดือนนะคะ
สิ้นปี หนึ่งพันสองร้อย จุด ก็ถ้าจะประเมินจากปัจจัยแวดล้อมปัจจุบันก็เป็นคำทำนายหรือการคาดหมาย ที่ ใกล้เคียงกับความจริงนะ
ค่ะ อืม เพราะว่าก็ดูจากปัจจัยแวดล้อมแล้วเนี่ยนะคะก็
มันไม่มีข่าวดียังไม่มีข่าวดี
ใช่ โดยเฉพาะเรื่องของการเมืองในบ้านเราอะนะคะ และยิ่งเขาบอกว่าเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเสาร์อาทิตย์เนี่ย มันมีเรื่องของการที่ผู้บริหารพรรคเพื่อไทยทยอยยื่นหนังสือลาออกกันเนี่ยนะคะ เริ่มตั้งแต่คุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์ เขาบอกว่าสัปดาห์นี้ก็ต้องจับตา ประเด็นนี้ก็ถือว่าจะเป็นเรื่องการเคลื่อนไหวทางการเมืองที่จะมากดดันปัจจัย กดดันเรื่องของความผันผวนของตลาดหุ้นไทยด้วยค่ะ
ครับ
อืมก็เป็นแนวโน้ม
ถึงบอกนะถ้าขึ้นขึ้นมาเนี่ยอาจจะเป็นโอกาสนะครับ
ค่ะ
ในการขาย
ลดความเสี่ยงลงไปก่อน เพราะเรายังไม่รู้เลยนะคะว่าข้างหน้าจะอย่างไร
ครับ
และเดือนตุลาคมอย่างที่บอกไป การเมืองจะมีความเข้มข้นขึ้นทั้งเรื่องของการชุมนุมนะคะ เรื่องของการยืดอายุกันออกไป
อืม
เรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญ ทุกอย่างเนี่ยจะมางวดกันอยู่ตุลาเนี่ยแหละค่ะ
ครับ เพราะตุลาเนี่ยมันก็มีเหตุการณ์ในตลาดหุ้นสำคัญสำคัญเกิดขึ้น
เกิดขึ้นมาแล้วใช่
เหมือนกัน
ค่ะ อ่ะมาดูเรื่องของหุ้นในกลุ่มโรงพยาบาลกันนิดนึงนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราวันที่หนึ่งตุลาคมเราก็จะเริ่มรับนักท่องเที่ยวแบบ long stay แต่ว่าก่อนหน้านี้นะคะ จากมติคณะรัฐมนตรีที่รัฐบาลเองก็มีการคลายล็อกดาวน์ต่างชาติเพื่อต่อลมหายใจนะคะ ซึ่งก็ทำให้สถานการณ์ของกลุ่มโรงพยาบาลที่รับผู้ป่วยต่างชาติเริ่มดีขึ้นค่ะ ก็คือรัฐเนี่ยเขาผ่อนคลายให้ต่างชาติเดินทางเข้าประเทศได้ตั้งแต่หนึ่งกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แล้วเดี๋ยวจะมีแบบ long stay ในวันที่หนึ่งตุลาคมนี้ด้วยนะคะ โดยเริ่มจากประเทศที่มีความเสี่ยงต่ำไม่ว่าจะเป็นนิวซีแลนด์ ญี่ปุ่น เกาหลีใต้ สิงคโปร์ ไต้หวัน และบางเมืองของจีนเนี่ยนะคะ เขาก็เลยทางด้านของบริษัทหลักทรัพย์หยวนต้าเนี่ยเขามองว่าตรงนี้มันเป็นประเด็นบวกต่อโรงพยาบาลที่มีสัดส่วนลูกค้าต่างชาติค่อนข้างสูงก็อย่าง บี เอส บี ดี เอ็ม เอส นะคะ แล้วก็รองลงมาก็คือ อี เค เอส ที่พบว่ามีหลายโรงพยาบาลเนี่ยเขาไปเข้าร่วมกับภาครัฐในการใช้สถานที่เป็นที่กักตัว ทั้งแบบสถานที่กักตัวทางเลือก แล้วก็สถานที่กักตัวควบคู่ไปกับการรักษาพยาบาลค่ะ โดยตัว บี ดี เอ็ม เอส เนี่ยถือว่ามีจำนวนโรงพยาบาลในเครือมากที่สุดนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เลยถือว่ากลุ่มโรงพยาบาลเนี่ยก็ถือว่าเป็นกลุ่มที่มีความน่าสนใจหลังจากนี้ไปด้วย
ครับ เพราะว่า หมายโรงโรงพยาบาล
ค่ะ
หลายๆแห่งนะ
ค่ะ
ก่อนโควิดเนี่ยก็รายได้เนี่ยส่วนใหญ่ จากต่างชาติครับ
ถูกต้องค่ะ
นี่หายไปจะกลับมาคราวนี้ปัญหานี่กลับมาเท่าไหร่เพราะว่าเรื่องตัวเลขนักท่องเที่ยวนี่นะยังเป็นข้อถกเถียงกันอยู่
ค่ะ
เพราะว่าทาง แบงก์ชาติเนี่ยประเมินนะฮะปีนี้หกจุดเจ็ดล้านปีหน้าเก้าล้านคน
ค่ะ
นะแต่บางที่ก็ยังมองยี่สิบล้านคนนะปีหน้า
ค่ะ
แล้วตัวเลขไหนอ่ะเพราะว่าตัวเลขนี้มันไปอ้างอิงต่อการวางแผน สำหรับกลุ่มท่องเที่ยวเหมือนกัน
ค่ะ
ถ้าเกิดว่ามามาน้อยเขาจะเตรียมรับมือ นะปรับตัวว่าเอาละปีหน้าอีกปีหนึ่ง นักท่องเที่ยวลูกค้ายังน้อยอยู่
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าถ้าถ้าเกิดยี่สิบล้านเนี่ยก็ถือว่า เพิ่มขึ้นกลับมาเร็วนะฮะแม้จะไม่ได้เท่าของเดิมแต่ว่าเป็นอัตราที่แบบเหมือนกับ เริ่มจะฟื้นตัวแต่ยังเก้าล้านนี่ก็แบบน้อยนะ
ค่ะ
แล้วตัวเลขนี่มันดูจากรายวันได้ครับ เพราะว่าจำนวนรายวัน ปีสามร้อยหกสิบห้าวันใช่ไหม
ค่ะ
ถ้าหมื่นคนก็สามล้าน
อือฮึ
สามล้านหก
ค่ะ
นะวันละสองหมื่นก็เจ็ดล้าน
ค่ะ
วันละสามหมื่นก็นั้นประมาณสักสิบล้าน ก็ดูจากตรงนี้นะครับแต่ตอนนี้เนี่ยก็สิ่งที่รองสเตย์นี้ก็ยังไม่
ค่ะ เขาก็ยังเปิดรับแค่เดือนละประมาณพันกว่าคน
ยัง วันวัน
วัน
วันวันใช่ไหม
ต่อวันพัน
ต่อวันพันคนก็แค่สามเองสามแสนสามแสนกว่าซึ่งไม่ไม่ไม่ได้
ค่ะ
นะ
นะคะ
ก็ดูดูนะครับมาเข้าใจว่าในธุรกิจท่องเที่ยวเองก็คงน่าจะประเมินออกว่ามันจะได้ผลมาตรการลองสเตย์เนี่ย
ค่ะ
เปิดแบบเปิดแบบกึ่ง รับนักท่องเที่ยวต่างชาติเนี่ย
ค่ะ
แล้วจริงๆแล้วเนี่ยต่างชาติจะกลับมาขนาดไหน
ใช่
เพราะขณะนี้นะฮะธุรกิจท่องเที่ยวก็น่าจะได้รับการติดต่อแล้ว
ค่ะ
ถ้าจะมา
ใช่ค่ะเพราะ
ก็ต้องวางแผนกันล่วงหน้าครับ
ใช่เพราะหลายสถานที่ต้องเตรียมไว้สำหรับรองรับนะคะในการกักกันตัวเองด้วย สิบสี่ วันนะคะตรงนี้ก็มีหลายโรงแรมที่เข้าร่วมด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะได้เห็นตัวเลขที่แท้จริงว่าจะเป็นไปตามที่ภาครัฐเองมีการประเมินเอาไว้หรือไม่ค่ะ
ครับ
อ่าส่วนทางด้านของ วันนี้นะคะก็จะมีหุ้นเพิ่มทุนค่ะของบริษัท Gulf Energy Development จำกัดนะคะจำนวน หนึ่งพันหกสิบหกล้านหกแสนสี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด หุ้นนะคะที่จะเริ่มซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยเป็นวันแรกนะคะหลังจากที่ทาง Gulf เองเนี่ยเขาได้ออกแล้วก็เสนอขายหุ้นสามัญเพิ่มทุนให้กับผู้ถือหุ้นเดิมของบริษัทตามสัดส่วนการถือหุ้นในอัตรา สิบ หุ้นเดิมต่อ หนึ่ง หุ้นเพิ่มทุนค่ะโดยเสนอขายหุ้นสามัญที่ออกใหม่เนี่ยนะคะ หนึ่งพันหกสิบหก ล้านหุ้นมูลค่าที่ตราไว้เนี่ยหุ้นละ หนึ่ง บาทในราคาเสนอขายหุ้นละ สามสิบ บาท แล้วก็จะเปิดให้จองซื้อไปเมื่อวันที่ สิบสี่ถึงสิบแปด กันยายนที่ผ่านมาแล้วก็วันนี้เดี๋ยวจะซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์เป็นวันแรกค่ะ
เร็วนะ
ค่ะ
เร็วมาก ก็ตัวกราฟก็ตามลงตามตลาดไป หลุดจากสามสิบบาทไปเนี่ยใช่ไหมฮะ
ค่ะใช่
ก็เดี๋ยวดูว่าวันนี้ลูกหุ้นเข้า
ค่ะ
แต่ว่ากลุ่มไฟฟ้า ดีกว่ากลุ่มธนาคาร
ค่ะ
ดีกว่ากลุ่มท่องเที่ยวแต่ได้รับผลกระทบจากโควิด
ค่ะ
ทั่วหน้าหมดนะฮะ
อืม
มากน้อยแล้วแต่เท่านั้นเอง
ค่ะ ค่ อ่าอีกเรื่องหนึ่งนะคะก็คือทางบมจ.ฟินันซ่านะคะมีการแจ้งที่ประชุมคณะกรรมการบริษัทเมื่อวันที่
ครับ
ยี่สิบห้า กันยาอนุมัติให้นำเสนอต่อที่ประชุมวิสามัญผู้ถือหุ้นที่จะมีขึ้นในวันที่ สิบ พฤศจิกายนนี้นะคะพิจารณาอนุมัติการเข้าซื้อหุ้นของบมจ.มั่นคงเคหการหรือ เอ็ม เค ที่ถือโดยผู้ถือหุ้นรายอื่นทั้งหมดเนี่ยไม่เกิน แปดร้อยเก้าสิบสอง ล้านหุ้นในราคาไม่เกิน สามบาทสิบ สตางค์ต่อหุ้นนะคะคิดเป็นมูลค่ารวมเนี่ยไม่เกิน สองจุดเจ็ดเจ็ด พันล้านบาท จากปัจจุบันนะคะที่บริษัทนั้นถือหุ้นอยู่ใน เอ็ม เค ทั้งสิ้น สิบแปดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ค่ะคาดว่าจะดำเนินการได้ภาย ภายในไตรมาส สี่ ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้นะคะโดยแหล่งเงินทุนก็จะมาจากกระแสเงินสดจากการดำเนินงานหรือสินเชื่อจากสถาบันการเงินถ้าหากว่าไปดูผู้ถือหุ้นรายใหญ่ ห้า อันดับแรกใน เอ็ม เค หรือบมจ.มั่นคงเคหการเนี่ยนะคะก็จะมีทางบมจ.ฟินันซ่าเนี่ยถือหุ้น สิบแปดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นายประทีปตั้งมติธรรมถือหุ้นอยู่ สิบสองจุดสองสองเปอร์เซ็นต์ บริษัท ซี พี ดี Asset จำกัดเนี่ยนะคะถืออยู่ ห้าจุดห้าสี่เปอร์เซ็นต์ ซี พี ดี Holding นะคะถืออยู่ ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะโดยฟินันซ่าระบุนะคะว่าการกำหนดราคาซื้อหุ้น เอ็ม เค ที่สูงกว่าราคาตลาดเนี่ยก็เพื่อที่จะจูงใจให้ผู้ถือหุ้นของมั่นคงเคหการเนี่ยพิจารณาตอบรับคำเสนอซื้อของบริษัทขณะที่ถ้าไปดูราคาหุ้นของบมจ.มั่นคงเคหการที่ปิดตลาดเมื่อวันศุกร์เนี่ยอยู่ที่ สองบาทแปดสิบ สตางค์ค่ะ
อ้าว <coughs> ก็คึกคักอีกครั้งนะฮะ
ค่ะ
หุ้นมั่นคง
มั่นคงเคหการ
ปีที่แล้วน่าจะเป็นปีที่แล้วนะ
ค่ะ
ทางศุภาลัยเป็นคนเสนอซื้อนะ
อ่าใช
Tender Offer
่ ค่ะ
ก็ไม่สำเร็จนะฮะแต่ได้หุ้นเพิ่มมาหน่อย
ค่ะ
คราวนี้นะฮะผู้ถือหุ้นใหญ่ ก็คือฟินันซ่า
ค่ะ
ก็จะขอทำ Tender Offer บ้างนะ
ใช่ค่ะ
แม่ใครถือหุ้นไว้ตอนนี้สบายๆนะสองบาทแปดสิบเขาซื้อราคาเท่าไหร่นะ
ค่ะ สามบาทสิบค่ะ
สาม สามบาทสิบก็ประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ ฮะวันนี้หุ้นก็น่าจะขยับตอบรับไปนะฮะ
น่าค่ะ
แต่ว่า <laughs> ก็ยังยังไม่สำเร็จแต่ว่าแน่นอนนะเขาซื้อเนี่ยนะฮะเท่าไหร่เขาก็ซื้อ
ค่ะ อืม
ในราคานี้นะครับจำนวนหุ้นเนี่ยนะฮะอันนี้เนี่ยคนที่มีเนี่ย
ค่ะ
ก็ถ้าราคายังอยู่ในสองบาทแปดสิบก็เก็บ ไว้แล้วก็ไปรอขาย
อา
Tender Offer
จะดีได้ค่ะ
แต่ราคาวันนี้คงดีดขึ้นนะครับคนที่ถือไว้วันนี้ก็
น่าจะใช่ตอบรับข่าวนี้
มีกำไรกันละ สบายๆแต่ว่าไม่เกินสามบาทสิบสตางค์เพราะว่ามันจะมีช่วงเวลามีอะไรนิดหน่อย
ค่ะ
สักสามบาทกว่าๆได้ครับ
ค่ะน่าจะได้เห็นนะคะ
ถือ ถือว่าไปถูกหวยเล็กๆถูกถูกเลขท้ายสองตัวเลขท้ายตัวเดียวแล้วกัน
<laughs> สำหรับ ค่ะสำหรับผู้ถือหุ้นนะคะของบมจ.มั่นคงเคหการเอามาดูในเรื่องของหุ้นน้องใหม่กันบ้างนะคะเอส
ครับ
ซี จี พี นะคะ หรือว่าบมจ. เอส ซี จี Packaging ผู้นำด้านบรรจุภัณฑ์แบบครบวงจรในภูมิภาคอาเซียนน่ะนะคะ ซึ่งเขาก็มีการกำหนดช่วงราคาขายหุ้น ไอ พี โอ ไว้เบื้องต้นที่ สามสิบสามบาทห้าสิบสตางค์ถึง สามสิบห้า บาท ปรากฏว่าหุ้น ไอ พี โอ เนี่ยนะคะได้รับความสนใจจากนักลงทุนโดยมีกลุ่มนักลงทุนหลักแบบเฉพาะเจาะจงเนี่ยจำนวน สิบแปด รายนะคะ ได้ลงนามในสัญญาทั้งสิ้นเนี่ย หกร้อยเจ็ดสิบหก ล้านหุ้นหรือประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนหุ้น ไอ พี โอ ที่เสนอขายครั้งนี้ไม่รวมการจัดสรรหุ้นส่วนเกินนะคะ ก็แสดงให้เห็นถึงความมั่นใจของนักลงทุนสถาบันค่ะ เดี๋ยวเขาเตรียมให้เปิดจองซื้อก็คือสัปดาห์นี้แล้วนะคะ ยี่สิบแปด กันยายนถึง เจ็ด ตุลาคมนี้ขึ้นอยู่กับประเภทของผู้จองซื้อด้วย
ก็เขาจะเปิดให้ประชาชนทั่วไปซื้อผ่านธนาคารไทยพาณิชย์ด้วยนะ
ใช่ค่ะ
คือไม่ค่อยได้มีนะครับหุ้นใหม่ที่จะจัดสรรให้ประชาชนทั่วไป ส่วนใหม่จะจัดสรรผ่านบริษัทผู้จัดการจำหน่ายและรับประกันการจำหน่ายหรือโบรกเกอร์ทั่วๆไปนะฮะที่ได้รับเป็นตัวแทนจำหน่ายเนี่ยจะประชาชนทั่วไปเนี่ยจะไม่มีสิทธิ์จะเป็นลูกค้าโบรกเกอร์ที่ได้
ค่ะ
แล้วก็นี่เปิดให้ประชาชนทั่วไป
คือจองซื้อโดยตรง
ครับ
ค่ะ
คือมีโอกาสนะที่จะจองมีโควต้าส่วนหนึ่งแต่ปัญหาคือก็มีคำถามเหมือนกันคนก็ถามเยอะน่าจองไหมแล้วข้อสังเกตอย่างนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็คือว่าส่วนใหญ่หุ้นเนี่ยนะฮะก็มักจะผ่านอะไรก็แทบไม่พอนะ
ค่ะ
อันนี้เนี่ยเปิดให้ประชาชนทั่วไปเนี่ยในแง่ดีก็คือว่าให้หุ้นกระจายกว้างอีกแง่หนึ่งก็คือว่าเอ๊ะหุ้นที่โบรกเกอร์เขาไปขายเนี่ยมันปริมาณความต้องการซื้อเนี่ยมันมันไม่พอหรือเปล่า
ค่ะอ๋อ
จึงจัดสรรให้ประชาชนทั่วไปด้วย
อ๋อ
นี่ข้อสังเกตนะฮะในในมุมมองอาจจะอีกอย่างหนึ่งนะอาจจะเป็นแบบเจตนาต้องการกระจายให้เข้าถึงประชาชนจริงๆหรืออีกส่วนหนึ่งก็คือว่าเอ๊ะผ่าน
ค่ะอ่า ค่ะ
underwrite แล้วมันจะไม่หมดหรือเปล่า
ค่ะ
ท่านที่ถามผมตั้งข้อสังเกตแค่นี้นะครับให้คำตอบว่าน่าซื้อไม่น่าซื้อท่านต้องศึกษาด้วยตัวเองครับ
ค่ะ ค่ะ อ่ะ มาปิดท้ายกับหุ้นน้องใหม่อีกหนึ่งตัวนะคะ ก็คือบริษัท เอ็น อาร์ Instant Produce หรือ เอ็น อาร์ เอฟ ค่ะ ที่เตรียมเสนอขายหุ้นสามัญให้กับประชาชนเป็นครั้งแรกหรือ ไอ พี โอ จำนวนไม่เกิน สามร้อยสี่สิบ ล้านหุ้นค่ะ ตอนนี้เขากำหนดช่วงราคาเสนอขายของหุ้น ไอ พี โอ ไว้ที่ สี่ บาทถึง สี่บาทหกสิบ สตางค์ต่อหุ้น แล้วก็จะเปิดให้นักลงทุนรายย่อยจองซื้อ ยี่สิบแปดถึงสามสิบ กันยายนนี้นะคะ ที่ราคา สี่บาทหกสิบ สตางค์ต่อหุ้นค่ะ ซึ่งถือเป็นช่วงของราคาสูงสุดที่เสนอขายนะคะ พร้อมกับทำการสำรวจความต้องการจองซื้อของนักลงทุนสถาบันเพื่อกำหนดราคาเสนอขายสุดท้าย คาดว่าจะประกาศให้ทราบกันเนี่ยนะคะ ก็คือวันที่ สามสิบ กันยายนนี้ค่ะ โดยหากราคาเสนอขายสุดท้ายเนี่ยต่ำกว่าราคาจองซื้อจะดำเนินการคืนเงินจองซื้อให้กับนักลงทุนรายย่อยต่อไปนะคะ ส่วนนักลงทุนสถาบันเนี่ยจองซื้อได้วันที่ หนึ่งถึงสอง ตุลาคม และก็วันที่ ห้า ตุลาคมที่ราคาเสนอขายสุดท้ายค่ะ และคาดว่าจะมีการนำหุ้น เอ็น อาร์ เอฟ เนี่ยเข้าซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยภายในกลางเดือนตุลาคมนี้ค่ะ ก็จะเริ่มเห็นหุ้นน้องใหม่เนี่ยกลับเข้ามาทยอยกลับเข้ามาในตลาดกันแล้วนะคะ
ครับไตรมาสที่สี่
ค่ะ
นะก็รอไม่ไหวแล้วครับ
ก็ถือมีความคึกคักค่ะ
มัน ทุนต้องใช้อะครับ
ค่ะ
ต้องระดมทุนใช้นะครับตลาดไม่เอื้อเท่าไหร่ก็ต้องเข็นเข้ามาแล้วฮะ
ใช่ค่ะ
ก็นักลงทุนดูนะฮะตลาดอย่างนี้ แล้วราคาเนี่ยเหมาะสมไหม
อืม
ไว้พิจารณา
ค่ะ
นะเพราะว่าแม้ว่าหุ้นน้องใหม่ระยะหลังเนี่ยเข้ามาโดยส่วนใหญ่เนี่ยจะสร้างผลตอบแทนที่ดีแต่ก็มีบางตัวนะครับ
ค่ะ
ที่สูบเงินนักลงทุนอีกเจ็บเนื้อเจ็บตัวไปแล้วหนักด้วยนะฮะ
ค่ะ
ทำดีเหมือนวันแรกแล้วหลังจากนั้นก็เรียบร้อยไปเลย
ก็ค่อยๆไต่ลมเพราะฉะนั้นศึกษาแล้วก็ดูข้อมูลพื้นฐานให้ดี
ก็ดูดูให้เรียบร้อยไม่ใช่ว่าหุ้นใหม่ไม่รู้ฉันจองหมดแล้วอะไรก็จองหมดมันก็ง่ายไปหน่อย
ค่ะ ค่ะ นะคะ อ่ะ มาปิดท้ายช่วงนี้กันนะคะ ไปกันที่ตัวเลขของตลาดหุ้นสหรัฐเมื่อคืนวันศุกร์ที่ผ่านมาดัชนีดาวโจนส์ก็ปรับตัวบวกได้ สามร้อยห้าสิบแปดจุดห้าสอง จุด เอส แอนด์ พี บวกไป ห้าสิบเอ็ดจุดแปดเจ็ด จุด และ NASDAQ บวกไป สองร้อยสี่สิบเอ็ดจุดสามศูนย์ จุดนะคะ ก็นักลงทุนเริ่มกลับเข้าซื้อหุ้นที่ปรับตัวลงไปก่อนหน้านี้ค่ะ หลังจากดัชนี NASDAQ นั้นก็เข้าสู่ระยะปรับฐานในสัปดาห์ที่ผ่านมาโดยหุ้นเทคโนโลยีขนาดใหญ่นะคะ มี Apple Microsoft และ Amazon ดอท คอม นำตลาดรวมทั้ง Facebook ด้วยนะคะ นักลงทุนเชื่อว่าหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีเป็นทางเลือกในการลงทุนระยะยาวค่ะ ส่วนยุโรปเองนะคะ ก็ผันผวนค่ะ ในส่วนของฝรั่งเศสลบไป ศูนย์จุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์ เยอรมันลงไป หนึ่งจุดศูนย์เก้าเปอร์เซ็นต์ แต่ลอนดอนปิดปรับตัวบวกได้ ศูนย์จุดสามสี่เปอร์เซ็นต์ นะคะ ที่ฝรั่งเศสกับเยอรมันปรับตัวลงไปก็เนื่องจากความกังวลเรื่องของการแพร่ระบาดรอบสองของโควิด สิบเก้า ค่ะ แต่ลอนดอนเขามีปัจจัยเฉพาะตัวนะคะ ได้แรงหนุนจากการปรับเพิ่มขึ้นของหุ้นวิลเลียมฮิลที่ทะยานขึ้นเกือบ สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ขานรับข่าวการถูกเสนอเทคโอเวอร์กิจการค่ะส่วนราคาน้ำมันลงไปเล็กน้อย หก เซนต์ค่ะ ปิดไปที่ สี่สิบ เหรียญ ยี่สิบห้า เซนต์ เบนซ์ก็ลงไป สอง เซนต์ ปิดที่ สี่สิบเอ็ด เหรียญ เก้าสิบสอง เซนต์ ทองคำลงไป สิบ เหรียญ หกสิบ เซนต์ค่ะ ปิดที่ระดับ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบหก เหรียญ สามสิบ เซนต์ต่อทรอยส์ออนซ์ ส่วนตลาดหุ้นไทยค่ะ เราปรับตัวลงไปในกรอบแคบ สองจุดห้าสอง จุด ปิดไปที่ระดับ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบสี่จุดเก้าสี่ จุดนะคะ ด้วยมูลค่าการซื้อขาย สี่หมื่นห้าพันหกร้อยยี่สิบสาม ล้านบาทค่ะส่วนห้าอันดับหลักทรัพย์ที่มีมูลค่าการซื้อขายสูงสุดนะคะ อันดับที่หนึ่ง เอ โอ ที การท่าอากาศยาน เพิ่มขึ้น หนึ่ง บาท ปิดที่ ห้าสิบเจ็ด บาท ห้าสิบ สตางค์ค่ะ อันดับที่สอง ซี พี เอฟ นะคะ ลงไป ห้าสิบ สตางค์ ปิดที่ ยี่สิบเจ็ด บาท เจ็ดสิบห้า สตางค์ อันดับที่สาม มิ้นท์ค่ะ ลงไป หกสิบ สตางค์ ปิดที่ ยี่สิบ บาท สิบ สตางค์ อันดับที่สี่ ปตท.ไม่เปลี่ยนแปลง สามสิบสอง บาท ห้าสิบ สตางค์ และอันดับที่ห้า เอส ที จี ที ค่ะ ลงไป เจ็ดสิบห้า สตางค์ ปิดที่ เจ็ดสิบห้า บาท เจ็ดสิบห้า สตางค์สรุปการซื้อขายหลักทรัพย์ตามประเภทนักลงทุนนะคะ สถาบันขาย เก้าร้อยเจ็ดสิบ ล้าน ต่างชาติขาย แปดร้อยเจ็ดสิบเก้า ล้าน ในขณะที่โบรกเกอร์ซื้อไป สามร้อยเก้าสิบแปด ล้าน และรายย่อยซื้อไป หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบสอง ล้านค่ะ
ครับ มาดูเพื่อนบ้านย่านเอเชียนะฮะ เพื่อนบ้านย่านเอเชียล่าสุดนิกเกอินะฮะบวกหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดจุด ฮั่งเส็งของฮ่องกงบวกหนึ่งร้อยสามสิบห้าจุด จีนบวกสิบแปดจุดนะครับ แล้วก็ฟิวเจอร์ดาวโจนส์นะฮะล่าสุดก็ยังบวกอยู่บวกต่อเนื่องจากคืนวันศุกร์นะครับ
ค่ะ
นี่เป็นสัญญาณว่าแบบคืนนี้จะดีหนึ่งร้อยสิบสามจุดครับ
ค่ะตลาดหุ้นไทยเปิดเรียบร้อยแล้วนะคะ เราปรับตัวบวกขึ้นมาได้ เจ็ดจุดสี่เก้า จุด กลับมายืนเหนือระดับ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ อยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบสองจุดสี่สาม จุด สัปดาห์นี้จะอย่างไรต่อ เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาพูดคุยกับนักวิเคราะห์ค่ะ พักกันสักครู่ก่อนค่ะ